วันที่ 27 มิถุนายน 2566 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้าน วัด ประชารัฐสร้างสุข ณ วัดป่าหนาม ตำบลดงพลอง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ พระครูโสภณธรรมประสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอแคนดง ร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืนระดับอำเภอ โดยมีนายสนทนาชันถาวร นายอำเภอแคนดง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาตำบลดงพลอง และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมพิธี โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน เป็นการประสานความร่วมมือ เพื่อสนับสนุนบทบาทหน้าที่ในการอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งในส่วนของวิชาการ การพัฒนา การส่งเสริมสนับสนุน และการขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะสงฆ์ ขยายผลไปสู่ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนให้เกิดรูปธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน รวมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยบูรณาการการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้กลไก 3 5 7 ประกอบด้วย 3 คือบวร บ้าน วัด ราชการ 5 กลไกการทำงาน คือการประสานงานภาคีเครือข่าย การบูรณาการแผนงานและยุทธศาสตร์ การติดตามและประเมินผล การจัดการความรู้ และการสื่อสารสังคม และ 7 ภาคีเครือข่าย คือ ภาครัฐ ภาคศาสนา ภาควิชาการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคสื่อสารมวลชน และภาคประชาชน เพื่อเชื่อมประสานให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป